สามเรื่องถ้าคุณเก่งคุณจะเจ๋งกว่าความสวยอย่างแรกนะครับคือความฉลาดด้านอารมณ์ครับคนที่มี อี คิว หรือว่าความฉลาดด้านอารมณ์เนี่ยอย่างเช่นเป็นคนที่คุมอารมณ์เป็นรู้จักเปลี่ยนเรื่องร้ายให้กลายเป็นเรื่องดีไม่โมโหร้ายอย่างเช่นสถานการณ์เกิดขึ้นอย่างสมมติถูกรถปาดหน้าอย่างเงี้ยถ้าเป็นผู้หญิงที่แบบโวยวายขึ้นมาแบบด่าเลยกับอีกแบบหนึ่งคือ calm แล้วก็คิดในแง่ดีว่าอุ้ยดีนะไม่ชนแบบนี้นะครับจะทำให้คุณเนี่ยดูเป็นคนที่แบบคุมอารมณ์ได้และอย่างที่สองครับคือเรื่องของ intelligence ครับหรือว่าความฉลาดในการคุยคนเราเนี่ยเวลาที่เราคุยกับใครเนี่ยเรารู้ได้เลยว่าเฮ้ยคนเนี้ยเป็นคนฉลาดเป็นคนที่มีไหวพริบเป็นคนที่มีมุมมองที่ดีพวกนี้ถ้าเกิดว่าคุณฝึกขึ้นมาเนี่ยมันจะทำให้คุณเนี่ยแตกต่างจากคนอื่นครับและจะทำให้คุณเนี่ยเป็นผู้หญิงที่ดูแพงรายละเอียดตรงเนี้ยไปเจอกันในคอร์ส Love Attraction นะครับรักครั้งใหม่วัย สี่สิบ plus คอร์สเนี้ยผมสอนไว้หมดเลยนะครับว่าวิธีเดททำยังไงคุณถึงจะมัดใจผู้ชาย high class ได้มีจิตวิทยาอะไรบ้างที่จะทำให้คุณเนี่ยดูแพงและดูเหนือกว่าอีก เก้าสิบเก้า คนที่เขาเคยเดทด้วยนะครับถัดมานะครับข้อสามเนี่ยคือการดูรูปร่างตัวเองออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอครับผมบอกเลยนะครับว่าผู้หญิงที่ดูแลตัวเองไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกายดูแลรูปร่างดูแลตัวเองให้สวยอยู่เสมอหรือว่าสวยสมวัยอยู่เสมอเนี่ยเจ๋งกว่าผู้หญิงที่แบบหน้าสวยๆอยู่แล้วแต่ไม่ดูแลตัวเองซะอีกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งนี้เป็นสิ่งที่คุณทำได้ครับจะทำให้คุณเนี่ยดูแบบแตกต่างแล้วก็ดูมีเสน่ห์ขึ้นมาเลยนะครับ